สิโซละแรงเด้อ สวัสดีค่ะ อภิอัครมหาเศรษฐีทุกท่านทุกรูปทุกนามนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดได้กดไลค์กดแชร์กด take care กดหัวใจ หรือไม่ได้กดอะไรเลยก็ไม่เป็นไร ทำแบงค์แล้ว อืม ไม่ออกไปข้างนอกแล้วนะแค่ไหม สวัสดี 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 โอ้โห โอ้โห ไพ่ใบแรกนะคะทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สด คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่โด่งเด่นดังในด้านดีมาก นับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะคะจนจะเป็นที่รู้จัก ดาวห้าแฉกบ่งบอกได้ว่า คนที่เข้ามาดูไลฟ์สดเป็นคนที่มีสติมีปัญญาญาณอันชาญฉลาดอัจฉริยะและ genius จ้ะ นะ เป็นคนที่เลอค่ามากนะคะ The Star เป็นคนที่มีแสงสว่าง คือ เป็นคนหัวผู้ดีอะนะ อือหือ Knight of Cup คุณได้แปดถ้วย เลขแปดเป็นเลขรวย infinity แล้วคุณจะได้มีรายได้เงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยมาจากญาณปัญญา มาจากสติปัญญามาจากไอเดียมาจากความคิดนะคะ ผู้ใดที่อยู่ในที่เดิมๆนะคะ ลองไปใช้ชีวิตออกไปที่ใหม่ๆมั่ง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เชื่อไหมว่า เมื่อกี้นะคะ นกผึ่งเดินทางมาจากอุบลราชธานีไป วัดพระธาตุดอกบัวแมนบอ นะคะ เพิ่งกลับจากอุบลไปส่งพินิกอยู่อุบลนะคะ เพิ่งกลับมานะ โอ้โห คุณได้วงล้อ โอ้โห Wheel of Fortune คุณได้วงล้อแห่งโชคลาภวงล้อแห่งความโชคดีนะคะ วงล้อแห่งความมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีมีโชคช่วย คนที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้นะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ คุณได้ นะคะ มองไม่เห็น Nine of Pentacles นะคะ คุณนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ การงานใหม่ๆ หรือไอเดียใหม่ๆ เส้นทางอะไรที่ใหม่ๆ แล้วจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการเงินการงาน การท่องเที่ยวความรักสายสัมพันธ์นะคะ สิ่งดีๆกำลังถาโถมเข้ามานะคะ เตรียมรับได้เลย บอกง่ายๆซะ โอ้โห King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นผู้จิตใจดี เป็นผู้มีศีลมีธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์ จิตใจบริสุทธิ์ ผุดผ่อง ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่มีคุณธรรมมากๆ เป็นคนหูผู้ดี มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีคนนับหน้าถือตานะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะโอ้โห สุดยอด คุณได้ห้าเหรียญ คุณได้เลขแห่งสติปัญญา เลขแห่งความมั่งคั่ง เลขแห่งความมั่งมี เลขแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ มันเป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วย เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่จากคนเถี่ย องค์ความรู้ไม่ค่อยเยอะ ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความรู้ เมื่อมีความรู้ก็จะคู่กับความรวยนะคะ คุณจะมีญาณปัญญามากขึ้น คุณจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณเชื่อมต่อกับพลัง higher self ข้างในตัวเอง พลังจักรวาล พลังมหัศจรรย์นะคะ คุณได้พบพลังปาฏิหาริย์ในตัวของคุณเองนะคะ อือหือ อือหือ อะไรเนี่ย สะดิดสะดิ้ง โอ้โห เมื่อกี้คุณได้เก้าเหรียญนะ ตอนนี้คุณได้แปดเหรียญ พูดผิด เมื่อกี้ได้ ได้ เมื่อกี้ได้แปดถ้วยใช่ไหม เออ ได้เก้าถ้วย ตอนนี้ได้แปดถ้วย แปดเก้าเป็นเลขที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นเลขบุญบารมีนะคะ เลขแปดเป็นรวย infinity นะคะ แล้วตรงนี้เป็นพื้นสีเขียว บ่งบอกได้ว่าคุณรักตัวเองนะคะ แต่ก่อนน่ะ บางคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะคะ พลังงานของคุณบางคนนะคะ แต่ก่อนเคยแค่คนอื่นว่าจะเว้าจังใด จะคิดจังใด จะพูดอะไรกลายเป็นแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอยู่ในโหมด survival คือโหมดแบบ เอาตัวรอด อยากได้รับการยอมรับอยากหยังอยากหยัง blah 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 ไปหมด ตอนนี้คุณหันหลังให้กับ สิ่งต่างๆ คุณ no สน no care คุณบ่แคร์สายตาคนแล้วไผสิเว้าจังใดก็เรื่องของเขา ใครจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา พอคุณ no สน no care แล้วคุณกลับมารักตัวเองปุ๊บคุณได้แปดแปดถ้วย บ่งบอกได้ว่านับจากนี้เป็นต้นไปหน้าที่การงานความมั่งคั่งความร่ำรวยทุกอย่างนะคะ จะรายล้อมเข้าหาคุณแบบหลั่งไหลเข้ามาแบบ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ร่ำรวยมองใด มวยอีหลี เออลายน้ำมาเถอะมานี่มานี่เร็ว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 ช่วยดิ เร็ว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 มองมี่ เร็ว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  เรียกมามาก่อน โอเค ทุกคนจากมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ใครมาดูไลฟ์สดทีหลังไม่ทันไปที่บ้านแดงนะคะ บ้านแม่นกปุณยนุชนะคะ ช่องเดียวกันเลยนะ โอ้โห ไพ่กระเด็นกระดอนมาก อือหือ Six of Cup มีแต่คนได้ถ้วยนะคะ คุณกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง คุณจะได้พบเนื้อคู่ คู่บุญ คู่บารมี คู่แท้ทางจิตวิญญาณ แล้วเป็นคู่แบบบางคนเป็นรักแรกพบ รักตั้งแต่เด็กเลย รักแบบบริสุทธิ์ค่ะ รักเหมือนเด็กคือรักที่บริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสุดนะคะ ผู้หญิงก็การที่จะเจอรักแท้แบบนี้แปลว่าคุณไม่สนคำพูดของใครอีกต่อไป no สน no care I don't care นะแม่บ่เงินไผแล้วนะคะ มันก็จะกลับมาเจอความรักที่แท้จริง ผู้ชายนะคะ ก็กลับหันมารักตัวเองมากขึ้น รักสุขภาพ ก็จะ เจอความรักที่ดีนะคะ แล้วก็จะเจอหน้าที่การงานที่ดีเลขหกคือเลขแห่งความอุดมสมบูรณ์พังผู้พังพร้อมนะคะ ฟังดีๆนะ ความอุดมสมบูรณ์ มันคือพร้อมทุกอย่าง พรั่งพรูพรั่งพร้อมทั้งด้านความหักความสุขความสำเร็จเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีมีโชคช่วยนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ขออวยพรให้สุผู้สุคนนะคะ เป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองเนืองนองมากนักแถมยังคนรักมีมากหลากหลายมีผู้อุปถัมภ์ดีล้ำเหลือบรรยาย มากเจ้าหลายนายอุปถัมภ์คำจุน ให้สุผู้สุคนเจริญทั้งทางโลกทางธรรมได้คิดพูดกระทำการสิ่งใดล้วนเป็นสิ่งที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตให้สุผู้สุคน เป็นผู้ที่เพียงแค่หายใจเข้าออกให้เงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยทั้งหลายหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตเจ้า ให้มู่เจ้าได้ใช้ชีวิตอย่างลื่นไหล ได้อยู่กับลมหายใจแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ เพียงแค่ทุกคนคิดทุกอย่างกับปรากฏ เพียงแค่จะเว้าทุกอย่างกับประกาศสิทธิ์ ทุกย่างก้าวคือประจุพลังงานแห่งการเสกสร้างเนรมิต ทุกความปรารถนาของทุกท่านล้วนสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งอนันตจักรวาล ให้ทุกองค์ประกอบไหลมาบรรจบกัน และสำฤทธิ์ผลอย่างง่ายดายด้วยตัวของมันเอง ให้ทุกคนได้ขยายความรักความสุขความสำเร็จเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีมีโชคช่วยออกไปให้กับผู้คน และสิ่งต่างๆเหล่านั้นย้อนกลับมาหาเจ้าเป็นล้านเท่าทวีคูณให้ได้เพิ่มพูนด้วยทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติพัสถานอสังหาริมทรัพย์โฉนดที่ดินความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีมีโชคช่วย เกิดขึ้นครับสุผู้สุคนไพ่ใบสุดท้ายปิดจบด้วย The Sun คุณคะมหาเศรษฐีทุกท่านการที่คุณได้ The Sun มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไพ่ใบแรกเปิดด้วย The Star ปิดด้วย The Sun คุณเป็นแสงสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ในยามที่ผู้คนรู้สึกว่า กลางคืนมันมืดมิด แต่ชีวิตคุณได้พบแสงสว่างค่ะ หลายคนบอกว่ากลางวัน มันรุ่มร้อน แต่คุณคือแสงสว่าง คุณเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน คุณเป็นคนที่ให้ แรงบันดาลใจให้กับผู้คน แม้กระทั่งการใช้ชีวิตของคุณก็เป็นแรงบันดาลใจกับทุกคน บางคนคิดว่าเอาจะเป็นแสงสว่างได้จังใดในเมื่อชีวิตเจ้าของกับพอแห้งแล้ว คุณเชื่อหรือไม่การที่ประคับประคองชีวิตให้ผ่านไปในแต่ละมื้อแต่ละเดย์มันทำให้ชีวิตของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน คุณไม่รู้หรอกทุกความคิดคำพูดการกระทำของคุณ ทุกปัญหาที่คุณเจอแล้วคุณก้าวข้ามมันไปได้นั่นคือแรงบันดาลใจค่ะ บ่รู้ชีวิตแต่ละคนเจอแบบไหน แต่รู้ว่าไพ่เปิดมาใบแรกคือ The Star ในยามค่ำคืนเห็นบ่ The Star เป็นเหมือนดาว แม้ค่ำคืนที่มืดมนยังมีแสงดาวที่สวยสดงดงามอยู่เสมอ แล้วดาวดวงนี้ไม่ใช่ดาวธรรมดาเบิงมันส่องหายกว่าแสงพระอาทิตย์พุนะ แล้วคุณปิดจบด้วย The Sun ที่มีแสงสว่างด้านญาณปัญญา แสงสว่างของคุณให้แสงกับผู้คนในยามมืดมิด ชีวิตคุณยังสดใส ในยาม ที่ชีวิตเจอทางมืดมน คุณใช้ชีวิตใหม่เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ในทุกๆวัน คุณเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน แล้วที่สำคัญคุณไม่เลือกว่าจะต้องให้คนนั้นคนนี้ แสงสว่างคุณให้กับทุกคนบ่ได้เลือกว่าให้ต้นไม้ใหญ่หรือให้ต้นไม้น้อย บางครั้งต้นไม้ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยยังอยู่ในดินอยู่ พอเขาได้กระทบได้แสงแดดที่ไปกระทบกับดิน เขาสามารถงอกขึ้นจากดินสวยสดงดงาม นั่นคือชีวิตคุณได้สร้างบุญสร้างบารมีทั้งทางโลกทางธรรม ได้คิดพูดกระทำการสิ่งใดคุณสำเร็จแน่นอน เพราะคุณเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และกลายเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเสมอ เตรียมตัวรวยได้เลยค่ะ ไม่ต้องเชื่อดิฉันนะคะ เชื่อไผ่กับพ่อ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ไฟบังคับ โอเคไหมคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บจะไม่ไลฟ์สดนานวันนี้ เพราะว่ามาจากอุบลเพลียนิดนึง ไปไหว้พระที่พระธาตุดอกอันวัดอีหยังก็เขาเอิ้นพระธาตุดอกพระธาตุดอกบัวบอกเขาเรียกนะคะ ขออานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ไปกราบไหว้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เนรมิตให้ชีวิตสู่ผู้สู่คนได้เป็นชีวิตเนรมิตชีวิตรวย ให้ทุกท่านได้สมความมุ่งมาปรารถนา ดังกับแก้วสารพัดนึก วงเล็บ นึกเฉพาะสิ่งที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นเท่าเท่านั้น โอเคนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย